สวัสดีครับ Parkland grand Taksin นะครับ วันนี้พามาดูห้องขนาด 35 ตารางเมตร มาดูว่าในห้องมีอะไรบ้างนะครับ เริ่มจาก ห้องนี้เลยนะครับ ขวาสุดเราเป็นห้องน้ำ นะครับ มีกันน้ำอุ่นด้วยนะครับ แล้วก็ living room นะครับ แล้วก็ ห้องนอนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่า ระเบียงห้องนอนเห็นอะไร ครับอันนี้แอสปายนะครับ แล้วก็ สถานีรถไฟฟ้า นะครับ ตรงนี้เราอยู่ชั้น 11นะครับ มีกระจกแต่งตัวนะครับ มีตู้เสื้อผ้านะครับประตูบัง ตู้เสื้อผ้า ครับ เตียงขนาด 6 ฟุตนะครับ เป็น เตียงพารานะครับ ของพาราเท็กซ์ มีผ้าม่านนะครับ แล้วก็แอร์1ตัวในห้องนอน นะครับ ส่วน Living Room นะครับ มีแอร์อีก1ตัว แยกกัน ครับแล้วมีระเบียง วิวเดียวกันครับ เดียวกัน โซฟา3ที่นั่งนะครับ อ๋อเดี๋ยวไม่ดูนี่ชั้นวางรองเท้า นี่นะครับ ชั้นวางรองเท้า เยอะเลย ชั้นวางทีวีนะครับทีวี32 นิ้ว ครับ มีตู้เย็น นะครับแล้วก็เคาน์เตอร์ครัว มีเตาไฟฟ้าด้วยนะครับ มีเตาไฟฟ้า ครับประมาณนี้ ประมาณนี้ ประมาณนี้